สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็พบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ วันนี้ก็เราอยู่บนรถนะครับ ก็ตอนนี้ตี 5กว่าแล้วจะ6โมงนะครับ ก็มาถ่ายทำบนรถ เพราะว่าวันนี้เรา มีไปส่งมอบรถนะครับที่ นอกสถานที่ นะครับ วันนี้นะครับรถที่เราขับไปส่งมอบนะครับ ก็เป็นรุ่น NextGen Ford Everest นะครับ เป็นตัว Sport Pack B นะฮะวันนี้ลูกค้าทุกท่านก็จะได้ดูนะครับ เรื่องของอัตราการบริโภคน้ำมันของใน Everest นะครับ ตัวเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ Single Turbo นะฮะ ล้อเดิมยางเดิมนะครับ วันนี้วิ่งมาก็ สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เพราะว่าตอนแรกมันมืดอ่ะ มันไม่รู้จะถ่ายยังไงนะครับ ก็เลยวิ่งมาสักระยะหนึ่งให้มันเริ่มมีแสงแล้วค่อยมาถ่าย นะวันนี้ก็จะได้รู้นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันเนี้ย เราจะมาดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับ ใน ความเป็นจริงเลยว่ามันอืดไหมอย่างที่หลายท่านกังวลนะครับ จริง ๆ เรื่องของอืดไม่อืดเนี่ยก็เคยแจ้งไปแล้วนะฮะมันก็น่าจะขึ้นอยู่กับส่วนบุคคล เพราะว่าโดยส่วนตัวผมก็ว่ามันตอนหลุด1ไป2อะไรเงี้ย2ขึ้น3มันไม่อืดแล้วล่ะ นะฮะว่าเหยียบก็มานะครับ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวก็ มีระยะทางในการขับ เดี๋ยวเราก็จะได้รู้ว่า เฮ้ยมันอืดไหม เพราะว่าคราวที่แล้วก็ขับแค่ไม่ถึง100โลเลยนะครับ ที่ไปส่งลูกค้า คลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะฮะที่กำลังสนใจตัว Everest อยู่นะครับ ว่าอัตราการบริโภคน้ำมันจะอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะก็พามาดูตรงนี้ก่อน นะครับ อันนี้นะครับก็วิ่งมาแล้วประมาณ 40 กว่าโลนะครับ 46 โลเนาะ 14.1 นะครับ วิ่งมา 44 นาทีแล้วนะครับ เห็นไหมอันนี้คือหน้าจอนะครับที่เปลี่ยนไปแล้วก็เป็นหน้าจอ 8 นิ้วนะครับ จอหลังพวงมาลัยนะฮะ รูปรถเห็นไหมครับ รูปรถเป็นรูปเอเวอเรสต์ นะครับ ออกเอเวอเรสต์รูปรถก็เป็นรูปเอเวอเรสต์นะครับ ก็ เขาก็ใส่ใจรายละเอียดแหละครับ ก็ใส่มานะ แต่ก่อนเราจะเห็นแต่หน้าจออย่างนี้เป็นรูปรถกระบะใช่ป่ะ อันนี้ตอนเป็นรูปรถเอเวอเรสต์ก็สวยงามนะฮะ อันนี้ผมก็วิ่ง ต้องไปให้ทันเลิกลูกค้าเนาะนี่ก็จะใกล้จะ6 โมงแล้วนะครับ ก็ต้องวิ่งอีก ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ ไปถึงนู่นก็ประมาณ 8 โมงครึ่งนะฮะเลิกลูกค้าก็ก่อน 9 โมงนะครับ แล้วอันนี้เราก็จะได้ดูจอด้วยนะ จอ 12 นิ้วนะครับ อันนี้เป็นจอตัวที่เป็นจอตัวใหม่นะฮะ เป็นจอตัว ที่ออกมานะครับ หน้าจอมันจะต่างกันเล็กน้อยนะครับกับจอที่ก๊อปรีวิวบ่อยๆ นะ แล้วก็สังเกตดูดีๆ เห็นนะครับตัว ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับมันมาอยู่ฝั่งขวา เห็นไหมมันมาอยู่ฝั่งขวาปกติมันอยู่ฝั่งซ้าย ใช่ไหม จากที่เราเคยเห็นปกติมันอยู่ฝั่งนี้นะครับอันนี้มันก็มีการกลับกันของตัวหน้าจอนะครับที่เปลี่ยนไปเล็กน้อยนะฮะแต่ทุกอย่างก็เหมือนเดิมครับฟังก์ชันไม่ได้โดนตัดแล้วก็ไม่ได้โดนเพิ่มขึ้นมานะฮะ ก็อันนี้ฟิล์มนะครับก็อยู่ประมาณ บานหน้า60นะครับตอนนี้ก็สว่างแล้ว นะครับรอบคัน80นะครับก็ ตอนแรกขับในกรุงเทพอะง่ายครับฟิล์ม60-80อะนะครับมันจะมีผลกันจริงๆก็ตอนขับ ข้ามจังหวัดตอนประมาณสัก 2-3 ทุ่มขึ้นไปแล้วนะครับตรงที่มันไม่มีไฟเนาะ อันนี้ให้ดูนะครับ ฟิล์ม เซรามิก Ultimate นะฮะ ให้ดูความคมชัดนะครับจากภายในนะฮะอันนี้ 60% นะครับแล้วก็ บานข้าง80นะครับก็ เผื่อท่านใดตัดสินใจนะตอนนี้มันสว่างแล้วล่ะมันง่ายแต่แค่ให้ดูนะครับว่ามันเคลียร์นะอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับวิ่งมาเจอฝนนะตอนแรกฝนตกปะแปะปะแปะเล็กน้อย นะรถมันก็อาจจะกระจกอาจจะมัวนิดหน่อยนะครับยังไงก็เดี๋ยวยังไงฝากติดตามคลิปด้วยนะครับว่าตอนเราไปถึงเนี่ย ไปลุ้นกันว่าเราน่าจะทันแหละผมคงไม่หลงหรอกเนาะว่าเราไปทันฤกษ์ลูกค้าไหมนะครับแล้วก็2นะอัตราการบริโภคน้ำมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับยังไงฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็วิ่งมาประมาณ180โลแล้วนะครับก็ 14.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับก็วิ่งมา2ชั่วโมงกว่านะครับ2ชั่วโมงกว่าเนาะ ก็เหลืออีก ประมาณ54กิโลนะครับก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งแหละนะครับไปถึงนู่นน่ะ8โมงกว่าเลิกลูกค้า9โมง9นาที นะฮะอันนี้ ก็ต้องไม่หลงขั้นแรกก่อนนะครับเพราะอันนี้ก็ ออกมาตอนเช้าๆวันนี้บรรยากาศดีนะขับรถก็ไม่ได้แบบเนี่ยเพิ่งจะโล่งนะครับเพิ่งจะโล่งจริงๆเพราะว่า มันก็มีรถนะเนาะช่วงเช้าๆนะครับเราก็ขับเร็วไม่ได้นะฮะ ก็ขับมาเรื่อยๆ ความเร็วก็อยู่ประมาณนี้ครับนะวิ่ง โดยส่วนตัวถ้าวิ่งอยู่หลัก ความเร็วประมาณนี้นะ100 110เนาะนะครับสลับ90 110สลับกันไปเพราะว่ารถค่อนข้างที่จะหนาแน่น14กว่าผมก็ถือว่าประหยัดนะครับเพราะว่าต้องบอกก่อนทางที่เราวิ่งเนี่ยนะฮะ ขั้นแรกก่อนเลยคือ มันไม่ได้มีเรียกอะไรนะไม่ได้มีขึ้นเขาลงเขานะมันก็เป็นถนนโล่งๆนะครับก็ ถือว่าประหยัดอยู่ส่วนอัตราเร่งตอนเหยียบที่จะแซงนะครับก็ ผมว่ามันก็โอเคเลยแหละ เนาะมันก็โอเคเลยแหละมันอาจจะ บางท่านเหมือนที่บางท่านบอกมันอาจจะไม่ได้แบบปูดปาร์ตเหมือนบางแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถามว่า ผมว่าเหยียบแซงมันก็ไม่ได้แบบรอรอบอะไรขนาดนั้นนะครับจากที่เราขับมาแล้วก็ ต้องเหยียบเร่งแซงบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับในจังหวะช่วงเกียร์ต้นนะครับหรือว่าช่วงเกียร์ 3ไปเกียร์4อย่างเงี้ยผมก็ว่าโอเคนะ โดยส่วนตัวไม่อืด ไม่ได้อืดอย่างที่ใครหลายคนบอกนะครับ แต่ว่าวันนี้ สิ่งหนึ่งที่อาจจะไม่ได้ทำก็คือเรื่องของการ ใช้ระบบขับต่างๆนานานะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของ เวลานะครับเรื่องของเลิกเนาะแล้วมันก็ เนี่ยผมก็อยาก เอารถไปถึงลูกค้าก่อนนะครับ อันนี้นะครับก็วิ่งมา235โลนะ 14.1 นะครับ 14.1 นะ3ชั่วโมงกว่านะครับ3ชั่วโมงครึ่ง นะฮะ ก็ต้องบอกก่อนเลยตัวเลข
อีก 600 เมตรเลี้ยวซ้าย
ลดลง นะครับเพราะว่า เหยียบมานะฮะตอนมีระยะแบบเขาเรียกถนนโล่งปุ๊บเราก็ต้องเหยียบมานะครับเพราะว่าเหมือนที่บอกนะมันมีเลิก ใช่ไหมครับ อันนี้ก็อีก150 เมตรเนี่ยผมถึงแล้วนะฮะ ก็เนี่ยทันนะครับเพราะว่าเลิกไหว้ลูกค้า 9:09 น.อันนี้เราก็ขับมาไม่มีปัญหาทันนะอันนี้ลูก
เลี้ยวซ้าย
เห็นไหม ลูกค้าออกมารับด้วย นะครับก็ ยังไงนะครับฝาก ลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับ
อีก 500 เมตรเลี้ยวซ้าย
ฝากลูกค้าทุกท่านเนาะกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามแล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ID Line ก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับลูกค้านะครับหลายๆท่านที่กำลังตัดสินใจซื้อรถนะครับอันนี้เราก็มาทำเรื่องอัตราการบริโภคน้ำมันให้ดูนะครับในตามความเป็นจริงที่เราใช้นะฮะก็ยังไงเดี๋ยวฝากติดตามนะครับรีวิว
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ฝากติดตามนะครับรีวิวรถคันนี้ด้วยนะครับคลิปก็จะลงในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย